King ถ้วยนะคะ Random Card วันนี้นะคะเป็นเรื่องของเอ่อผู้หญิงหรือผู้ชายคนหนึ่งแต่ Energy อาจจะหนักไปในทางเพศชายซะมากกว่านะคะ คุณผู้ชายท่านหนึ่งที่กำลังตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งแล้วก็พยายามนะคะที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะเอาชนะใจคนคนนั้นนะคะ จนคือบางคนน่ะไม่ใช่แค่แค่คิดบางคนลงมือทำแล้วนะคะทำทุกอย่างแล้วแต่ว่าเขาก็ยังไม่สนใจ อืมจนวันนี้คุณรู้สึกว่าโอ๊ยไม่รู้จะทำวิธีไหนละเพื่อที่จะได้ใจคนคนหนึ่งมาอ่ะถ้าเกิดว่า energy นะคะ หรือเรื่องราวนี้เกี่ยวกับคุณนะ เป็นเรื่องของคุณนะคะ ขอให้คุณหยุดฟังคลิปนี้นะคะ เผื่อจะมีคำตอบดีๆ รอคุณอยู่นะ มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณในวันนี้ The Emperor นะคะ ไพ่ The Emperor เนี่ย เป็นไพ่ที่ส่งพลังงานความเป็นผู้ปกครองเนาะ ความเป็นผู้นำนะคะ ความเป็นสุภาพบุรุษคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นสามีเป็นแฟนก็เป็นแฟนสาย support นะคะ สายเปย์นะ ไพ่หกเหรียญขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณทำทุกๆอย่างแล้ว ทุกๆวิธีแล้ว คนที่คุณจีบเขาก็ยังไม่สนใจ ลองง้อนะคะ หรือลองจีบด้วยวิธีการนี้ดูนะคะ หกเหรียญคือการให้โอกาส โดยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปบังคับไปไปแบบ ถ้าคุณชวนเขาไปเที่ยว หรือว่าคุณอยากไปเดทกับเขานะคะ คุณควรที่จะเป็น choice นะ ก็คือแบบว่า เออ วันเสาร์สมมุติวันเสาร์คุณว่างนะ ถ้าเกิดว่าเขาว่างอยากไปทานข้าว อยากไปดูหนัง อยากไปนู่นนี่นั่นน่ะบอกได้นะ คือเหมือนให้เราทิ้งข้อความปลายเปิดเอาไว้หรือเปล่า เขาเรียกว่าปลายเปิดไหมนะ นะคะ ก็คือไม่ได้บังคับแต่บอกว่าถ้าเชิญชวนอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าอยากไป ถ้าอยากได้ คุณสามารถให้ได้ คุณสามารถพาไปได้อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ต้อง <laughs> strength นะคะ ต้องยอมรับในความแตกต่าง ความเห็นต่าง ซึ่งบางครั้งเนี่ย เขาอาจจะหมายถึงว่าคนที่คุณจีบอะ เขาเป็นผู้หญิงแบบ เป็นผู้หญิงที่มากความสามารถ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ใต้อานัตใคร แต่ปกติธรรมชาติของผู้หญิงอะ ต่อให้จะเก่งแค่ไหน เขาก็ต้องการคนที่สามารถ support และดูแลเขาได้ เพราะฉะนั้นในขณะที่คุณจะเป็นแฟนสายเปย์ เป็นสาย support คุณก็ต้องยอมให้เขานะคะ ก็คือแบบไม่ ไม่ได้ทำตัวเหนือเขาอะ อือฮึ อืม Temperance นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง การรับและการให้ที่เท่าเทียม การปรับตัวเข้าหากัน เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณไม่เคยทำ ไม่เคยคิดว่ามันจะมี ไม่เคยคิดว่าเขาจะคิดแบบนี้นะคะ ขอให้คุณเปิดโลกแล้วก็ทำความเข้าใจใหม่ว่ามันมีเรื่องหลาย ๆ อย่างในความสัมพันธ์ที่คุณคาดไม่ถึง แล้วก็คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะมาปิดท้ายหน่อยว่าแล้วถ้าเกิดว่าทำตามที่ไพ่แนะนำในวันนี้แล้วเนี่ย แนวโน้มความสัมพันธ์น่ะจะออกมาในรูปแบบไหน อู้ King of Swords นะคะ ไพ่ King of Swords เนี่ยนะ เป็นไพ่ของความจริงจังนะคะ ความจริงจัง ความชัดเจนนะ คุณจะได้คำตอบที่ ที่แบบว่า ไม่ต้องลังเล ไม่ ไม่เสียเวลาคุณน่ะนะ แม่หมอคิดว่า ถ้าคุณได้ลองทำแล้วนะคะ ถ้าเขาไม่ชอบ หรือคุณอาจจะไม่ใช่สเปคเขา ต่อให้คุณจะมีพฤติกรรมที่น่าสนใจมากแค่ไหนก็ตาม เขาก็จะบอกคุณตรงๆ แต่ถ้าเกิดว่า เออ มีเปอร์เซ็นต์ความที่เขาจะชอบคุณอยู่บ้าง แน่นอนว่าความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาต่อยอดไปได้ไกล และมีโอกาสที่จะได้สร้างครอบครัวกันด้วยนะ เพราะว่าเป็นไพ่เหรียญขึ้นมาแล้วเป็นสิบเหรียญด้วยนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วก็ขอให้ข้อความนี้นะ ไปถึงคนที่กำลังต้องการคำตอบในความสัมพันธ์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ